บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านอาจารย์สุริยาปัญจอนะท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภา ท่านเป็นรอง ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูล นะฮะ ท่านเป็นกรรมการนะฮะอิสลามประจำจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ท่านอับดุลเลาะห์ท่านเป็นรองประธานกรรมการจังหวัดสตูล ท่านคณาจารย์ ที่รักแล้วก็ พี่น้องที่มาจากกรุงเทพ พี่น้องที่มาจากที่อยู่ในสตูล พี่น้องที่มาจากจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมขอสุโกะต่อ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้ผมมีโอกาสได้ขึ้นมาบนเวทีนี้ในวันนี้ ที่ได้มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย คนอย่างผมเนี่ยไม่น่ามีโอกาสได้เลย ที่จะได้มีคือโอกาสขึ้นมาพูดต่อหน้าพี่น้องเพราะว่า เวทีนี้ควรจะเป็นเวทีของอุลามาของ ผู้เชี่ยวชาญการศาสนา นะฮะซึ่งพี่น้องมารับฟัง ผมเองอย่างที่ ท่านพิธีกรได้กล่าวแต่แรกแล้วนะครับว่า ผมเป็นมูฮัลลับ เพิ่งมารับอิสลามได้เพียงเอาว่าเพิ่งจะมาศรัทธาในนะฮะ ในมุสลิมในศาสนาอิสลามเนี่ยนะฮะ ได้เพียง3 ปีเศษ นะฮะ ก็เลยอยากจะมาแล้วก็เล่าให้ฟัง ว่ามันเป็นเรื่องที่มันอัศจรรย์มากว่าผมมาเป็นมุสลิมได้ยังไง แม้กระทั่งท่าน สุริยาปัญจอ ท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสตูล ท่านเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาร่วมกันกับผมในสภา ท่านก็ยังไม่เชื่อเลยนะฮะว่า คนน้ำหน้าอย่างผมเนี่ยจะสามารถมาเป็น นะฮะมานับถือศาสนาอิสลามได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะมาก ผมเป็นคนที่เข้าสังคมเยอะมาก มันเป็นอะไรที่มันขัดกับหลักของการปฏิบัตินะฮะตามหลักของศาสนาอิสลามโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นวันนี้พอผมมาเป็นรับอิสลามแล้วเนี่ย ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมามากมาย ไปเจอใครทุกคนก็จะพูดกัน ว่าผมรับอิสลามได้ยังไงเป็นไปได้ยังไง แม้กระทั่งอาจารย์สุริยาวันนี้ก็ยังถามอย่างนั้นผมก็เลยบอกอาจารย์สุริยาว่า ขออนุญาตมาเปิดใจบนนี้ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าตรงนี้ บนเวทีนี้ จะมีกล้องด้วยซึ่งผมอาจจะตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งเข้ามาไลน์ผมจะได้ส่งเข้าไปให้เพื่อนฟัง เพราะว่าเพื่อนเนี่ยหลายๆคนก็ยังคิดว่า นะ ผม คงจะ น่าจะประสาทหลอนไปแล้ว อาจจะเพราะว่าไปได้ภรรยาอิสลามก็เลย หลอนไปเลย นะฮะเชื่ออะไรทุกอย่างตามภรรยาไปเลย โดยรับรู้แต่เรื่องที่มันไร้สาระซึ่ง ผมเรียนฮะว่า ผมตอนแรกผมคิดอย่างนั้นจริงๆว่าศาสนาอิสลามเนี่ย เป็นศาสนาที่ไร้สาระ ผมคิดว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาซึ่ง แปลกแยก มีปัญหา ขอโทษนะฮะบางทีก็เรียกว่าสกปรกด้วยนะเห็นว่าเวลาไปละหมาดเข้าไปในห้องน้ำบางทีก็ดูสกปรก นะฮะ แล้วก็ คือ ลุ่มหลงนะฮะงมงายต่างๆนานาซึ่งเป็นศาสนาซึ่งไม่มีใครเชื่อว่าผมเองผมจะ สามารถเข้ามารับอิสลามได้เพราะว่าผมพูดอยู่ตลอดเลยว่าศาสนาอิสลามเนี่ยงมงาย ด้วยตัวผมเองเลยผมก็พูดอย่างนั้น กับทุกคน แม้กระทั่งเวลาผมอยู่ในสภาเนี่ย ผมคุยกับอาจารย์สุริยาผมคุยกับสวที่เป็นมุสลิมทุกคนเนี่ย ผมเองผมให้เกียรติฮะ ผมให้เกียรติว่าท่านทุกท่านเนี่ยทำงานดีมากเลย ดูแลสังคมต่างๆดีมาก แต่ผมก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะท่านก็ไม่ค่อยเข้ามาเข้ากลุ่มกับพวกเรา ที่เป็นคนนะฮะที่ไม่ใช่เป็นมุสลิม ท่านก็จะอยู่ของท่านแต่เราก็ดูว่าท่านเป็นคนที่มีนะฮะ อากัปกิริยาที่ดีเอื้อเฟื้อต่อทุกคน แล้ว ทำไมเราจะชวนท่านมาบอกว่าเราวันนี้จะมีปาร์ตี้ชวนท่านมาเนี่ยท่านไม่เคย นะที่จะมาเลย เราก็คิดว่าโอเคถ้าหากว่าเราจะสามัคคีก็มากันหน่อยสิ วันนี้ผมทราบแล้วครับว่าเพราะอะไร นะฮะแต่ก่อนที่จะทราบนั่นเป็นยังไงเนี่ยนะฮะก็ขอเล่าให้ฟังว่า เนื่องจากว่าผมเองเนี่ย ต้องนับว่าผมเองผมรับศาสนาอิสลามมาประมาณต้องถือว่าได้10 ปีละ แต่ใน10 ปีนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะช่วงที่ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภา ผมไม่ได้ศึกษาศาสนาอิสลามเลยทราบจากภรรยาผมว่ากินหมูไม่ได้ นะฮะ เราก็บอกกินหมูไม่ได้ บางทียังเคยแอบเลยบอกว่าโอเคว่า แหมเราก็อยากจะกินมากนะเนี่ยชวนไปแล้วก็บอกว่าที่นี่เนี่ยไม่มีหมูหรอก นะให้เจ้าของร้านบอกว่าไม่มีหมูแต่ภรรยาผมจะไม่ยอมแล้วบางทีก็จะชวนแต่เขาก็ไม่ยอมไป บอกโอ้จะอะไร จะงมงายขนาดนั้น ตลอดระยะเวลาไม่มีจนกระทั่งผมเองเนี่ยปี 2557 คือเป็นปีที่รัฐบาลเนี่ยนะฮะ ปัจจุบันนี้เนี่ย ประกาศปฏิวัติ นั่นหมายความว่าผมเองเนี่ยผมตกงานโดยสิ้นเชิงถามท่านอาจารย์สุริยาได้ว่า จากเคยเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภากลายเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่ง นะฮะไม่มีงานทำตอนนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่า เอาดี นะ แต่จริงๆมันมากกว่านั้นฮะ เขาก็มีการ เราก็มีความคาดหวังนะเนื่องจากว่าเราเองเป็นสมาชิกวุฒิสภาเราก็หวังว่าเราจะได้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.ในปัจจุบันนี้ หลายหลายคนบอกว่าเอ้าท่านก็นับถืออิสลามทำไมไม่ขออัลเลาะห์ล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านลองละหมาดตะฮัจญุด นะละหมาด5 เวลา ศึกษาศาสนาอิสลาม ให้มีความศรัทธาต่ออัลเลาะห์ ผมก็พูดตรงๆนะฮะตอนนั้นก็เลยโอเค หัดละหมาด ศึกษาอิสลามผมก็โอเคผมก็ศึกษานะฮะผมเนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายๆคนที่ คุณโตคุณตาลในนี้เนี่ยผมเองผมยังฟังเลย YouTube ท่านเนี่ยผมเองผมติดใจ วิธีการเชิญชวนของท่าน นะผมมีอาจารย์ผมเนี่ยนะฮะอย่างท่านเช็ครีดอร์ไวท์ชาแนล ผมชอบมากเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ นะฮะรายการเอ้าบายาน นะฮะผมชอบมาก ผมชอบอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์ นะฮะท่านดูเรื่องเกี่ยวกับการระหว่างช่วงประวัติศาสตร์แต่ละช่วงต่อเนื่องกันยังไง นะฮะผมฟังอาจารย์บรรจงบินกษัน YouTube ตลอดนบีแต่ละคน เฮ้ยมันเหมือนเอาผมลืมบอกไปฮะว่าผมเป็นแคทอลิกมาก่อน แต่ความที่เป็นแคทอลิกมาก่อนเนี่ย ก็เลยทำให้ผมเองเนี่ย เชื่อว่ามีพระเจ้า บ้านผมเนี่ยอยู่ข้างวัด เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยผมจะไปวัดทุกวันสมัยก่อนนั้นคุณย่าก็จะพาไปแล้วก็ไป ตอนกลางคืนก็ไปงานศพก็ไปทุกวันฮะมีงานศพก็ไปทุกวัน เป็นคนกลัวพระเจ้าตั้งแต่เด็ก นะฮะว่าโอ้ทำอะไรเรารู้ว่าจะมีมาลาอิกัตสององค์ ทำอะไรต่ออะไรจะขโมยใคร นะไม่กลัวแม่เห็นนะกลัวมาลาอิกัตเห็น เด็กๆมีนะฮะเพราะว่าคริสต์ก็สอนอย่างนั้นเหมือนกัน แต่พอหลังจาก นะฮะเรียนโรงเรียนชั้นประถม ที่อัสสัมชัญจบ เรียนมหาวิทยาลัยผมไปต่อที่วิศวจุฬา เอาละครับตอนนั้นเริ่มออกห่างจากวัด เริ่มออกจากห่างจากวัดแล้วเป็นไงฮะ คราวนี้ก็เริ่มใจแตกสิครับ เหล้ายาปลาปิ้งกินมาตลอด เพื่อนฝูงเยอะ เยอะจนกระทั่งเนี่ยมาอยู่สวก็เพื่อนฝูงเยอะปาร์ตี้มีตลอด นะฮะ ลืมละศาสนาคืออะไรความเคยเกรงกลัวต่อพระเจ้าหายไปละ และที่หายเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาสนา คริสต์เนี่ย เขาเองเขาไม่เข้มเท่าไหร่ เขาเพียงแต่ว่าให้เกรงกลัวแต่เกรงกลัวเพราะอะไรก็ไม่รู้ ไบเบิลก็ไม่ค่อยได้ให้เรียนเยอะเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ผมมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับศาสนาประวัติอิสลามจากอาจารย์บรรจง ตั้งแต่อาดัม นะฮะนบีอาดัมมา ผมมาเรียนรู้จากศาสนาอิสลาม นะฮะที่ผมได้ศึกษามา จนกระทั่งผมบอกว่าโอ้โห นี่อะไรเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราเองเราไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ มันล้วนแล้วแต่สาระทั้งนั้นเลย นะฮะแต่ตอนแรกๆก็ไม่นะฮะก็ละหมาดไปละหมาดไปขออัลเลาะห์ ขอให้เป็นสนช.ปรากฏว่าพอประกาศชื่อสนช.ออกมาเท่านั้นแหละ ไม่ได้ ก็ไม่ได้เป็นนะครับผมบอกว่าโอ้โหนี่เขาเรียกว่านับซูของตัวผมเนี่ย พาตัวผมมาพบอัลเลาะห์ เพราะว่าทำให้ผมเนี่ยมาศึกษาและทำให้ผมเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วรู้ว่าศาสนาอิสลามเป็นอย่างไร ทั้งที่เมื่อก่อนนี่อยู่ข้างๆกับภรรยาที่นับถือศาสนาอิสลามแต่ไม่เคยสนใจเลย อัลเลาะห์ท่านยิ่งใหญ่มากฮะนับซูของผมก็สามารถนำผมมาแล้วมาศรัทธาต่ออัลเลาะห์ได้ นะฮะ วันนี้ผมไม่ได้ต้องการเป็นอะไรเลยวันนี้ผมต้องการว่าทำอย่างไรที่ให้อัลเลาะห์โปรดปราน นะฮะ ก็เลยเป็นที่มา ที่ว่าทำไมผมถึงมาร่วมมือ แล้วก็ไม่จริงๆเริ่มเนี่ยฮะเริ่มต้น มูลนิธินี้เพราะว่า ผมอยากจะให้เห็นนะฮะเด็ก ที่อยู่ข้างๆพื้นที่บ้านผมเนี่ย นะฮะมีโอกาสได้เข้ามาในสถานที่ศึกษาเช่นเดียวกับที่ผมในตอนเด็กๆเคยอยู่ข้างวัดแล้วก็ศึกษาศาสนาร่วมกับแม่ผมย่าผมนะฮะพาผมเข้าวัดทุกวัน มันอย่างน้อยๆทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะฮะมีความเกรงกลัวในพระเจ้า แต่วันนี้ถ้าหากว่าผมสามารถที่จะดึง เอาเยาวชนนะฮะด้วยมูลนิธิเนี่ยนะฮะ แล้วก็สามารถดึงเยาวชนดึงมูฮัลลับเข้าไปสู่ศาสนาอิสลามได้ ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ที่ต้องช่วยกัน นะครับ ผมคิดว่าศาสนาอิสลามมีความสวยงามอยู่ตรงนี้แหละครับที่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่มาของมูลนิธิด้วย นะฮะแต่ผมคิดว่าเนื่องจากว่ามีคณาจารย์เยอะมากเลย ผมว่าคราวหน้าผมค่อยเล่าให้ฟังดีกว่าว่าที่มาของมูลนิธิเป็นยังไง แน่นอนครับมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันคือผมบริจาคที่ดินให้ เป็นที่ดินเล็กๆน้อยๆเองนะฮะ150 ตารางวา อีก50 ตารางวาเนี่ยนะก็ เอาให้อาจารย์เพราะอาจารย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะได้ที่ริมคลอง ผมก็บอกถ้างั้นอาจารย์ถ้ามาเปิดมูลนิธิเป็นศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เนี่ย ผมจะได้ฝากความรู้กับอาจารย์ด้วย เผื่อเด็กๆจะมาด้วย แล้วก็มาเป็นที่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาให้กับพวกเด็กๆแล้วก็ ชาว ให้กับมุสลิมด้วย ก็น่าจะเป็นเรื่องดี ก็ อาจารย์ก็คิดว่าโอเคค่อยๆทำไป โอ้โหมันอัศจรรย์มันมาอีกอันหนึ่งฮะ ช่วงรอมฎอนที่ผ่านมา ผมก็ไม่คิดนะฮะว่านะฮะมูลนิธิเราเนี่ยซึ่งต้องใช้เงินก่อสร้างประมาณสัก 3-4 ล้านบาทมั้งเราก็คิดว่าคงจะทำประมาณปีหนึ่งถึงจะมาเนี่ยถึงจะมีคนบริจาค แต่จริงๆอาจารย์นี่นะฮะ ท่านก็เป็นคนที่มี แฟนคลับเยอะมาก ผม อาจารย์บอกผมอย่างเงี้ยคือเนื่องจากว่าผมรู้จักคนที่เขาจะบริจาคอ่ะกทมเขาจะมาบริจาคจ่าย4 ล้านเลยแล้วก็สร้างเสร็จอาจารย์บอกว่าไม่เอาหรอก ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้พี่น้องเนี่ยคนละ100 200 500เนี่ยมาแล้วก็ร่วมกันบริจาค มันจะเป็นอะไรที่ทำงานเพื่อมูลนิธิโดยการมีส่วนร่วม ของพี่น้องทุกคน แล้วมันจะเป็นอะไรที่เป็นการทำงานเพื่ออัลเลาะห์ ที่ยิ่งใหญ่กว่า ผมก็ไม่เชื่อนะว่าจะมา อาจารย์ก็บอกว่าพูดอย่างนี้ว่าโอ้ทุกอย่างเนี่ยก็สุดแท้แต่อัลเลาะห์ท่านจะให้ท่านจะโปรด ท่านโปรดให้ครับ ช่วง รอมฎอนเนี่ยปรากฏว่าตัวอาคารเนี่ยมีพี่น้องบริจาคเข้ามา100 200 500 1,000นะ มากมายจนกระทั่งตัวอาคารเนี่ยสามารถที่จะมีคนบริจาค จนสร้างเสร็จสิ้นได้นะครับก็เป็นความโปรดปรานของอัลเลาะห์ วันนี้ผมก็ ขออนุญาตพี่น้องนะฮะ ขออนุญาตพี่น้อง ช่วยดูอาให้ผมนิดหนึ่ง สิ่งที่ผมยังหวังอยู่อย่างหนึ่งคือ ลูกผมนะฮะแม่ผมนะฮะที่อยู่ข้างหลังผมเมื่อก่อนที่เป็นคริสต์เนี่ย ช่วยผมดูอาหน่อยหนึ่งว่าให้อัลเลาะห์เปิดใจให้พวกเขา เข้ามารับอิสลามนะฮะผมเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมเองเนี่ยผมคาดหวังว่าอัลเลาะห์จะทรงรับฟัง คำดูอาของผมแล้วก็พี่น้องด้วยที่จะช่วยดูอา แล้วก็ขอพี่น้องเนี่ยนะฮะผมก็ขอดูอาให้มูลนิธินี้ ที่อาจารย์ได้เชิญผมเนี่ยมาเป็นประธานซึ่งผมไม่อยากเป็นประธานนะฮะ พูดตรงๆมีหลายคนบอกว่าโอเคเอ๊ะมีนักการเมืองมาเป็นประธานเนี่ยเขาหวังจะหาเสียงอะไรหรือเปล่าผมบอกว่า ขอยืนยันตรงนี้เลยนะฮะจะได้สบายใจ ว่าไม่มีเด็ดขาด ผมไม่ต้องการฐานเสียงอะไรเพื่อที่จะไปเลือกตั้งอะไรต่างๆนานาอย่างใดแน่นอน วันนี้ถ้าหากว่ามีใคร ที่เหมาะสมกว่าที่จะมาเป็นประธานของมูลนิธินี้เพื่อที่จะทำให้มูลนิธินี้สามารถที่จะให้ความรู้ให้เหล่าเยาวชนให้เหล่ามุสลิมะมุสลิมินนะให้เหล่า คนนอกศาสนาให้มารับรู้ได้ ผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งจากมูลนิธินี้ก็ขอให้พี่น้องได้โปรดและ ดูอาให้กับมูลนิธินี้ให้สามารถที่จะทำตามเป้าประสงค์นี้ด้วยนะครับครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์